พิพิธภัณฑ์ สถาน โบราณหอพระแก้ว หอพระแก้ว น้องเราก็มาเที่ยวกันครับ
ที่ไปถึงหาเงินไป
ไม่พอแสนพอไหม
ไม่พอ
สวยมากครับ เดี๋ยวไปดูทานพระแก้วมรกตที่ประเทศไทยนะครับครับตอนอยู่ที่นี่ครั้งแรกนะครับ เราอัญเชิญมาอยู่ที่ ไทยตอนนี้
ขึ้นบันไดอีกแล้ว
ซึ่งครับอะไร ท่านจะกลัวบันไดนะครับ สวยมากเลยนะครับ สวยมาก
ขึ้นบันไดอีกแล้วที่คงเขาไม่ให้ถ่าย
ครับ ครับ เราไปดูนะเขาข้างล่างสวยมากครับ ทางเข้าครับ ขอบครับ
ก็มี จัดประหลัดบอก ไปค่ะ ฝนจะตกแล้ว
เราก็ลงจากหอคำนะครับหอคำหอพระแก้วนะครับ ก็พี่น้องเราก็
มาแล้วคุณสุดไม่เคยมาแล้ว
อิ่มบุญทุกคนครับไปครับกลับบ้านเรา
ตามมาตอนนั้น ที่เราเคย
ครับ เงยหน้าครับ ครับ มีโอกาสมา ครับสวัสดีสบายดี ครับขอบใจ นี่ครับด้านหน้าครับ ครับสวัสดีหอพระแก้ว แก้ว